เรื่องจริงๆมันก็จบไปตั้งแต่วันที่หนิงแถลงข่าวแล้วนะคะ
อืม
ถามหนิงว่า
พอทางฝ่ายนั้นออกมาพูดนี่เราอยากจะชี้แจงยังไงบ้างเท่าที่ทราบอะค่ะ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรต้องชี้แจงแล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่าหนิงชี้แจงไปหมดแล้ว คือในเรื่องของ อะไรนะที่พี่ๆสงสัย ฮันนี้ที่รัก
ข้อความค่ะ
ข้อความ
คำแปลไม่เหมือน
ประชาชนคนให้ประชาชนเป็นคนแปลดีกว่าให้คนส่วนใหญ่เป็นคนตัดสินดีกว่าว่าที่หนิงแปลเนี่ยแล้ว บวกกับข้อความอื่นๆหนิงแปลผิดหรือเปล่าให้อย่างที่เขาบอกว่าจะให้นักภาษาศาสตร์แปลก็ให้นักภาษาศาสตร์นั่นแหละแปลทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม อืม
แล้วมันผิดหรือเปล่าอย่างนั้นดีกว่า
อืม
เพราะจริงๆในส่วนของหนิงมันพูดเคลียร์แล้วก็พูดจบไปแล้ว
อืม แล้วพี่หนิงได้ฟังที่คนนั้นเขาออกมาแถลงข่าวทั้งหมดหรือเปล่าอะคะพี่ ที่ฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ
ได้ฟังทั้งหมดไหมเอาจริงๆป่ะคะไม่ได้ฟังค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจแล้วอะค่ะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาเรื่องของเขามา
อืม อืม
เป็นเรื่องแบบที่สำคัญนะเพราะว่าอย่างที่บอกวันเนี้ย หนิงตั้งใจทำงานเป็นวันที่บันเทิงมาก่อนเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออ แล้วพี่หนิงพอจะทราบไหมครับว่าที่เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอ้ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่เขาตั้งโต๊ะแบบเนี้ย
ค่ะ
ทราบวันไหมครับที่เขาจะแถลงเรารู้มาก่อนล่วงหน้าไหมครับ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบคือรู้เนี่ยก็คือรู้พร้อมๆพี่ๆนักข่าวเพราะพี่ๆก็จะหลายๆคนก็จะโทรมาวันนี้มีแถลงข่าวมาสัมภาษณ์หนิงว่าหนิงรู้สึกยังไง
อืม
แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นที่หลายๆคนโทรมาสัมภาษณ์หนิงหนิงก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันนั้นเลยเพราะว่าพี่ๆนักข่าวโทรหาหนิงกันตั้งแต่ ช่วง10 โมงแล้วว่าวันนี้นะ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นจะแถลงข่าวแล้วเนี่ยคุณหนิงรู้สึกยังไงบ้างโทรมาเยอะมากหนิงก็บอกว่าไม่อะไรก็คือเป็นเรื่องของเขาจนกระทั่งวันนี้หนิงมีงานของหนิงแล้วก็พี่ๆก็ตามกันมาค่ะ
อืม
เหมือนดูฝั่งนู้นพอออกมาแถลงแล้วเหมือนไม่จบไหมพี่หนิงอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เขาจะเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มีทนายมีอะไรอย่างเงี้ยออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอันนี้หนิงก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรอะนะว่าเขาจะออกมาพูดเพื่อต้องการอะไรในส่วนของหนิงหนิงก็บอกแล้วว่าหลักฐานของหนิงมันก็ชัดเจนมันก็ชัดเจนจริงๆอะคือหนิงว่าอยู่เฉยๆเงียบๆดีกว่าอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคือข้อมูลข้อความอะไรก็แล้วแต่มันต้องแปลไล่ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ป่ะเพราะแปลไล่ตั้งแต่ต้นจนจบคำว่า honey I miss you อะไรอย่างเงี้ยมันแปลชัดเจนหนิงว่าอย่าเอาที่หนิงเป็นคนตัดสินว่าหนิงแปลผิดหรือคนเดียวดีกว่าคือหนิงว่าหนิงแปลไม่ผิดให้ทุกคนประชาชน ในประเทศไทย นะคะให้พี่ๆนักข่าวทุกคนแปลพี่ๆคิดว่าความหมายเป็นยังไงล่ะหนิงถามกับทุกคนในที่นี้คิดว่าความหมายเป็นยังไงอะคะ
เออ อืม
ช่วยตอบหนิงหน่อยดิหนิงบอกว่า <laughs> หนิงตอบพวกพี่มาเยอะแล้วอะ
เพราะเหมือนว่า
พี่ๆคิดว่ามันคือแปลว่าอะไร ใช่ป่ะแล้วประชาชนคิดว่ามันแปลว่าอะไร
อืม
เหมือนทางนู้นเขาออกมาแถลงข่าวเหมือนแบบว่าทางทนายบอกว่าอยากให้ทางคุณจินอะไรเงี้ยค่ะเหมือนออกมาบอกว่าเคลียร์ว่าทางไม่มีอะไรออกมาชี้แจงให้แบบเป็นกลางกว่านี้เหมือน
ออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณจินก็ออกมาเคลียร์แล้วคุณจินออกมาเคลียร์ต้องบอกว่าเอาหนิงพูดไปเดี๋ยวก็มาหาว่าหนิงเข้า
อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ข้างสามีตัวเองอีกซึ่งถ้าสมมุติว่าไปดูภาพ
อา
ที่เป็นคลิปแถลงข่าวของหนิงเต็มๆนะคะคุณจินก็เคลียร์แล้วแล้วเคลียร์ว่าตัวเองเป็นคนทำผิดแล้วตัวเองก็ยอมรับผิดทั้งหมดแล้วคุณจินก็ได้ขอโทษผ่านสื่อไปแล้วให้ไปดูใหม่ดีๆแล้วดูตรงนี้ชัดเจนคือคุณจินไม่ได้ออกมาแก้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวถูกต้องไหมคะคุณจินออกมายอมรับผิดขอโทษแล้วก็จะทำทุกอย่างให้ดีเริ่มใหม่กับครอบครัวให้ดี
อืม อืม
นะคะ
แล้วกับกรณีที่
อืม
น้ำหวานบอกว่า
ค่ะ
พี่หนิงเข้าใจผิดเรื่องที่เขาจับมือกันหาว่าพี่
ลูกผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเขาหาว่าพี่หนิงประมาณว่าโง่อะไรเงี้ย
เป็นคนอื่นหรือเปล่า
หมายถึงหนิงโง่
ไม่ค่ะ
หนิงมั่ว
เออ
อ๋อก็ อันนี้มันเป็นส่วนของเขาคือหนิงพูดออกสื่อเยอะแยะขนาดนี้แล้วหนิงก็พูดด้วยที่หนิงไม่ต้องมีทนายมานั่ง
ครับ
ไม่ต้องมีสคริปต์มาวาง นะพูดได้แบบถามอะไรมาหนิงก็ยังตอบทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
คือไม่ใช่ไม่ถามแล้วแล้วหนิงตอบวนอยู่ในอ่างอะความจริงมันก็คือความจริงไม่ต้องไปแบบว่าเอา
อืม
detail เล็กๆว่าแบบเอ้ยจุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ยเอาภาพรวมทั้งหมดว่าทั้งหมดเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืออะไรความจริงคืออะไรแล้วเรื่องมันก็สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วมันจบที่ตรงไหน
อืม
จริงๆอย่างหลักๆวันนั้นที่แถลงอะค่ะคือเหมือนว่า
ค่ะค่ะ
เขาเหมือนแบบจริงๆเขาไม่ได้อยากจะฟ้องทางคุณหนิงหรือครอบครัวน้องแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนแบบเขาเรื่องนี้ค่ะเรื่องการโพสต์เนี่ยแหละที่ว่าแบบมันไม่จบสักทีเขาครอบครัวเขาเสียหายอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ก็อันนั้นก็ให้เขาไปฟ้องคนทั้งประเทศมั้งคะคือคนโพสต์เยอะมากคนตาม IG หนิงประมาณ 270,000 กว่าคน
อืม
คนเข้ามาโพสต์ให้กำลังใจหนิงเนี่ยแต่ละอันเนี่ย คอมเมนต์หนึ่งอ่ะ 300-400 คนซึ่งหนิงอ่านได้ไม่หมดด้วยมันจะอ่านได้ประมาณแค่100ข้อความนั้นก็คงต้องไปหาฟ้องคนทั้งหมดทั้ง IG อันนั้นซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนิงและหนิงก็อยากจะขอร้องแล้วก็ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการพูดอีกครั้งว่าขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆที่รักหนิงถ้าคนไหนรักหนิงจริงๆอย่าไปโพสต์ข้อความอะไรใดๆทั้งสิ้นถึงจะห่วงหนิงอะไรก็แล้วแต่มาโพสต์ใน
อืม อืม อืม
IG หนิงอย่าไปโพสต์ใน IG คนอื่นให้มันเป็นปัญหา
อืม
เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะทำอะไรเราต้องแสดงตัวตนชัดเจนว่า
อืม
มีตัวตนชัดเจนแต่อย่าทำ IG ปลอมขึ้นมายิ่งโดย
อืม
อืม
เฉพาะรูปน้องนิลินอย่าเลยเด็กยังเป็นผ้าขาวแล้วก็
อืม
เด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรนี่มันคือเรื่องของผู้ใหญ่อย่าให้เด็กเนี่ยต้องมาเกี่ยวข้องหรือว่าต้องมารับรู้กับเรื่องที่
อืม
ได้เลย
มันผิดศีลธรรมแบบนี้อะค่ะ
อืม
ถามนิดนึงหลังจากที่เขาแถลงข่าววันนั้นก็ได้ข่าวว่าเขาส่ง message มาหาคุณจินจริงไหมคะ ส่งมาว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวหนิงว่าข้อความนี้ให้ไอ้เรื่องนี้ให้คุณจินตอบเองมะหนิงต่อสายหาเลยมะจะได้เคลียร์กันวันนี้แล้วให้มันจบๆไปไม่ต้องถามอีกเอามะ
ได้
เอาไหม
หนิงต่อสายหาคุณจินและคุณจินตอบเองแล้วกันนะโอเค
ออฟ
แล้วเสียง
อันนี้หนิง <laughs> ให้คุณจินคนตอบดีกว่าค่ะแป๊บหนึ่งนะคะฮัลโหลจินค่ะ จินค่ะ
ไม่ครับ
เนี่ยคุณจินอยู่กับลูก
ใช่นะ
ลูกร้องเหรอคะ
เปล่ามันคนมันฉี่ใส่กางเกงมันหงุดหงิด
อ๋อมันฉี่ใส่กางเกงโอเคจินคะ ตอนนี้หนิงอยู่กับนักข่าวค่อนข้างเยอะมาก เขาตามมาที่งาน แถลงข่าวการตลาดดร.จ๊าดหนิง แล้วก็มีนักข่าวยิงคำถามว่า ได้ข่าวมาว่าทางนู้นเขายังส่ง message มาอยู่จินช่วยตอบหน่อยแล้วกันเพราะไม่ใช่เรื่องของหนิงที่หนิงจะตอบ
มีส่งมาจริงฮะ
ส่งมาว่าไง
ส่งมาว่าไงบ้างคะ
เขามีส่งมาจริงเรื่อง ว่าเขาไม่ได้ทำไอจีปลอมเขาส่งมาขอโทษ นะฮะแล้วก็จบ นะฮะไม่มีอะไร
แล้วตอนนี้
ไม่เคยติดต่อกันและไม่เคยคุยโทรศัพท์กันเลยครับ
พี่หนิงคะไอพี่จินคะพอดีว่าทางทนายฝั่งนู้นนะเขามีถามว่าเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนพี่จินแบบไม่ปกติต้องหาที่ระบายอะไรเงี้ยค่ะพี่จินคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เป็นทนายอะครับ
ค่ะ
มีคือคุณเป็นทนายเนี่ยคุณ ผมไปทำอะไร ถึงต้องเอาทนายมาผมก็ไม่เข้าใจ นะฮะเพราะบ้านผมทนายก็เยอะนะ ผมยังไม่เห็นต้องมาออกมาเอาทนายมาแถลงข่าวด้วยเลยอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังผมพูดไปแล้วจริงๆแล้ววันนี้ผมไม่อยากจะออกมาพูดอะไรเลยนะว่า วันนั้นผมพูดผมถือว่าผมจบแล้วผมก็บอกแล้วว่าผมจบ แล้วผมก็ขอให้ทุกฝ่ายจบ ก่อนที่ทนายเขาจะออกมาพูดเนี่ยช่วยดูก่อนนะฮะว่าฝ่ายนั้นเนี่ยเขาเป็นคนส่งมาก็หาผม แต่ถ้าเกิดว่าบอกผมติดต่ออยู่เนี่ยนะเอาหลักฐานมาเลยมีเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นในโทรศัพท์เขาไหม ว่าผมโทรหาเขาไหมไหนๆก็เอาเบอร์ผมลงในเว็บสนุกไปแล้วนี่ ใช่ไหมผมอ่ะไม่เคยเอาเบอร์เขาไปให้ใครเลยนะ ไม่เคยเอาเขาไปแฉอะไรแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์ผมอยู่ในเว็บสนุกได้ยังไง
มีคนโทรมาด่า
ผมโดนรู้ไหมทุกวันนี้ผมโดนโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมนะ
มี
วันละ50 สายอย่างต่ำนะแล้วโทรมาแล้วก็วางสายใส่โทรมาวางสายใส่พอผมรับเป็นเสียงผมก็วางตัดสาย
เห็นเบอร์ไหมคะ
นะ